สวัสดีครับ ผมได้จัดทำชมรมพระเครื่องรัฐบาลประเทศไทย เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อขบวนการ วิเคราะห์วิจารณ์ และเป็นประโยชน์ถึง ชาวโลกกว่าร้อยล้านชีวิตทั่วโลก ผมรายงานถึงพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเคสิบได้ทราบข่าวสารขั้นพื้นฐานเกี่ยวกับวิถีชีวิต ของกรรมาธิการร่างงบประมาณประเภทสอง หรือขบวนการทหารองครักษ์ของคณะกรรมาธิการร่างงบประมาณ หรือขบวนการของตำรวจคณะกรรมาธิการร่างงบประมาณมีประโยชน์อะไรกับ หน่วยงานข้าราชการ มีหน่วยงานมี ประโยชน์อะไรกับประชาชนเยาวชนที่เขารับความเดือดร้อนปัจจุบันนี้ งบประมาณปีละสามล้านล้านบาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเคสิบมีความคิดยังไงเกี่ยวกับบุคคลประเภทสอง หรือเกี่ยวกับการคอร์รัปชันงบหรือเกี่ยวกับการลักขโมยหรือเกี่ยวกับการขายยาเสพติดหรือเกี่ยวกับขบวนการจ้างวานฆ่า และเยาวชนประชาชน เขาจะทำสิทธิบัตรเพื่อให้เกิดมาอยู่ในแผ่นดินประเทศไทยเพื่ออะไร นี่ก็คือขั้นพื้นฐานและข้าราชการปัจจุบันนี้สองล้านชีวิต มีเงินเดือน แตกต่างกับประชาชนเยาวชนที่ เป็นศัตรูตรงข้ามกับ คณะกรรมาธิการร่างงบประมาณ และการปฏิวัติของทหารเกิดขึ้นพอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดขึ้นเพราะอะไร เกิดขึ้นเพราะประเภทสอง แปดปีกว่า แปดปีกว่าประเภทสองทำคุณงามความดีให้คณะภูมิใจไทยพรรคเดียว หรือทำงานคุณงามความดีให้พรรคประชาธิปัตย์พรรคเดียว แล้วก็ทำคุณงามความดีให้พระปิดตาฝั่งธน ผมเอกรินทร์ ชัยกิจพัฒนากุลจัดทำพระเครื่องมาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเหลือชาวโลกกว่าร้อยล้านชีวิตเพราะซึ่งพระปิดตาองค์นี้เป็นพระ เมฆสิทธิ์หรือ หรือเมฆพัดผมไม่รู้ครับเป็นเนื้อโลหะแล้วก็มีประติมากรรมเป็นพระปิดตา ซึ่งเชื่อว่าเป็นเล่นแร่แปรธาตุของ ขบวนการสมเด็จพระระฆังแต่ผมเรียกพิมพ์ตลก เพราะว่าพระองค์นี้มีพระ มีมือ ห้า ห้ามือเท่านั้นปกติต้องมีหกมือสาม นี่คือประติมากรรมเขาเรียกพิมพ์ตลก ซึ่งหาชมได้ยากครับอายุก็ประมาณสามร้อยปีสี่ร้อยปีห้าร้อยปีถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี ที่ เอกรินทร์ ชัยกิจมนากูลเป็นลิขสิทธิ์และกรรมสิทธิ์ ในการพัฒนานี่คือประโยชน์ในการพัฒนาเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อพรรคเพื่อไทย หรือประธานกรรมาธิการการเลือกตั้งนายอิทธิพลบุญประคอง หรือขบวนการพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีความคิดเห็นยังไงกับประเภทสองที่เป็นตำรวจ ได้รับสิทธิกว่าคนทำงานปกติ ได้รับ สิทธิ ที่เหนือกว่าประชาชนเยาวชนประเภทสองมีเยอะไหมเขาถาม นายสล่างเนี่ยประดิษฐ์อาจจะถามเฮ้ย มึงพูดถึงประเภทสองประเภทสองในประเทศไทยมีเยอะหรือไม่ บัญชีรายชื่อมีอยู่ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเคสิบเขาจะปฏิรูปหรือไม่ปฏิรูปนี่ก็คือขบวนการเพราะปฏิรูปแล้วคนที่ได้รับผลประโยชน์จะเป็นชาวโลกหรือไม่หรือจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยหรือไม่หรือจะเป็นขบวนการของบริษัทชอการช่างหรือบริษัทอิตาเลียนไทยหรือบริษัทชิโนไทย นี่ก็คือกระบวนการนำเสนอเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อเยาวชนประชาชนปัจจุบันนี้ชาวอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท ได้รับความสุขโดยคณะกรรมาธิการร่างงบประมาณมีพฤติกรรม เลวมีพฤติกรรมชั่ว สี่สิบห้าสิบ ปี หลอกประชาชน หลอกเยาวชน บางคนหัวแก่หัวงอกสี่สิบห้าสิบปีบอกว่าผมจะทำปฏิรูปเป็นคนดีให้ประชาชนชาวอำเภอหันคาเป็นคนดีสี่สิบปีวิถีชีวิตชาวบ้านประชาชาวอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทยังปกติเหมือนเดิมคือ สามร้อยบาทต่อเดือน นี่ก็คือขั้นพื้นฐานในการปฏิรูปแล้วเงินเดือนเขาถามมาเรารับเงินเดือนพวกสสเงินเดือนพวกสสก็สองแสนกว่าบาทต่อเดือนแล้วนี่ก็จะกู้เงินอีกแล้วกู้เงินเอามาผ่านเอามาใช้อีกปีหนึ่งสองล้านล้านสามล้านล้านได้โควต้าเพิ่มขึ้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะได้อีกสี่ล้านล้านแล้วก็ถามว่าเงินไปไหนไอ้พวกประเภทสองก็บอกว่าไปผ่านดิเอาไปผ่านเฉพาะกลุ่มเอาไปผ่านเฉพาะชมรมแล้วพวกครูบาอาจารย์ที่เขานิสัยดีเขาทำงานเหน็ดเหนื่อยมาสี่สิบห้าสิบปี แล้วคุณภาพเขาจะได้รับสิทธิอะไรเอามึงก็ได้รับสิทธิกินข้าวฟรี อยู่ที่ดินฟรีนี่ก็คือคุณภาพครูเอาแล้วสังคมแต่ประเทศไทยเขาจะเกิดอะไรขึ้นเอามึงก็เกิดความลำบากมึงก็ทำงานไปเหน็ดเหนื่อยก็เกิดมาจน เอาแล้วประชาชนเขาจะอยู่ยังไงพระบาทสมเด็จพระวิเก้าเจ้าอยู่หัวก็สามารถวิเคราะห์วิจารณ์เกี่ยวกับการทำหน้าที่งบประมาณปีละสามล้านล้านบาทหรือปีละสี่ล้านล้านบาทเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนแล้วก็ถามว่า แล้วพวกข้าราชการเขาโกงกันทำไมเขาไม่ถูกตรวจสอบ ก็เขาได้รับสิทธิจากกรรมาธิการร่างงบประมาณเขาไม่ถูกตรวจสอบและไอ้พวกถูกตรวจสอบถูกถูกแกล้งและ พรรคเพื่อไทยนายทวีสินนายเศรษฐาทวีสินจะถูกใบแดงหรือไม่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว อาจจะบอกว่าถูก ถูกแต่ต้องนำเงินมาห้าร้อยล้านหรือพันล้านเพื่อแลกกับการเป็นรัฐมนตรี นี่คือขบวนการยุติธรรมและพรรคภูมิใจเดือดร้อนอีกแล้วเดี๋ยวก็ไปรายงานพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวว่าเอกรินทร์ชัยกิจพุทธพัฒนากุลวิเคราะห์วิจารณ์หรือพูดเนี่ยมีเหตุผลหรือไม่หรือเดือดร้อนหรือไม่ ว่าอนุทินชาญวีรกูลเป็นประเภทสองหรือไม่ พรรคเพื่อไทยใครเป็นประเภทสองมั่งหรือจะบอกว่าเป็นทั้งพรรค แล้วคณะคอสอชอทำอะไรคณะคอสอชอก็เป็นประเภทสองแล้วสังคมประเทศไทยจะอยู่กันยังไงแล้วแพทองธารชินวัตรเขาเป็นผู้หญิงแล้วเขาจะมีสิทธิ์อะไร ในการใช้สิทธิของชาวโลกร้อยกว่าล้านกว่าชีวิตเอาก็มึงสึกเกินไปเป็นผู้หญิงมึงก็ลำบากไป เกิดมาเป็นเป็นเพศหญิงก็ก็ต้องลำบากนี่ก็คือความ ถูกต้องหรือความไม่ถูกต้องต่อการบริหารงบประมาณนี่ก็คือข้อมูลทางพรรคเพื่อไทยแล้วอย่างพรรคประชาธิปัตย์ ทำพรรคประชาธิปัตย์ได้สิทธิอะไรก็ลูกไอ้ชวนจะมาเล่นการเมืองแล้ว ลูกไอ้ชวนจะมาเล่นการเมือง กรรมาธิการร่างงบประมาณหรือพรรคภูมิใจไทยก็แต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าพรรค เพราะลูกชวนหลีกภัยไม่ถูกเป็นตัวประกันไม่ถูกเป็นตัวประกันก็คือรวยอย่างเดียวเกิดมารวยอยู่บนกองเงินกองทองของ งบประมาณรัฐบาลเกิดมาอยู่ภาษีของประชาชน เยาวชนน่ะ สิบยี่สิบล้านคนคนจนน่ะเขาทำอะไรทำไมทำไมเขาไม่เกิดการสร้างงาน แพทองธารชินวัตรก็อาจจะช่วยเหลือคนจนที่มีรายได้สามร้อยบาทต่อเดือนหรือมีรายได้ยี่สิบห้าบาทต่อวันเราจะทำยังไงให้รายได้สามสิบบาทยี่สิบห้าบาทต่อวันมีคุณค่าถึงหนึ่งร้อยบาทต่อวันนี่คือขั้นพื้นฐานของแพทองธารชินวัตรในการช่วยเหลือประชาชนคนจนว่าเราจะทำยังไง ประชาชนคนจนคนนี้มีรายได้ยี่สิบห้าบาทต่อวันเราจะทำยังไงให้มีรายได้หนึ่งร้อยบาทต่อวันเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการบริหารพรรคเพื่อไทยและเป็นประโยชน์ต่อขบวนการของพรรคภูมิใจไทยและเป็นประโยชน์ต่อขบวนการของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการนำเสนอวิจารณ์ว่ารายได้ประชาชนยี่สิบห้าบาทต่อวัน มีความลำบากยังไงมีความท้อแท้ยังไงแล้วเขาจะกินกันยังไง เราจะทำยังไงให้เขามีรายได้หนึ่งร้อยบาทต่อวันเราก็จะหยุดพักเรื่องหกร้อยบาทต่อวันก่อนเพราะว่าหกร้อยบาทต่อวัน เป็นข้อมูลทางปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ยี่สิบห้าบาทต่อวันเป็นข้อมูลปัจจุบันนี้เราสามารถทำให้เกิดเป็นผลงานและสามารถทำให้พรรคเพื่อไทยทั้งพรรคมีความสุขต่อขบวนการประเภทสอง พรรคเพื่อไทยประเภทสองมีเยอะหรือไม่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เค สิบ อาจจะบอกว่าผมก็บันทึกไว้ก็มีประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ คนเท่านั้นก็พรรคมี ห้าหกร้อย คนเป็นประเภทสอง สิบ ยี่สิบ สามสิบ คน ไม่ผิดกฎหมายถือว่าเป็นขั้นต่ำเราก็สามารถที่จะวิเคราะห์วิจารณ์ให้เกิดกับชาวโลกประชาชนชาวอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทก็จะได้ทราบข้อมูลว่าเฮ้ยพรรคเพื่อไทยก็มีประเภทสองพรรคประชาธิปัตย์ก็มีประเภทสองเราจะควบคุมประเภทสองให้อยู่ใต้ ใต้กฎหมายยังไงเพราะประเภทสองทำความจังไรมาสิบยี่สิบปีผมเอกรินทร์ชัยกิจพัฒนากุลก็ขอขอบคุณขบวนการของคณะบริหารแพทองธารชินวัตรในการรับทราบข่าวสารเกี่ยวกับยี่สิบห้าบาทต่อวันจะปรับเป็นขั้นพื้นฐานหนึ่งร้อยบาทต่อวันได้หรือไม่ผมเอกรินทร์ชัยกิจพัฒนากุลก็ขอขอบคุณพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นประโยชน์ต่อ คณะกฎหมายศาลรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในการปรับปรุงพื้นฐานบุคคลประเภทสองหรือคณะศาลปกครองที่เป็นประเภทสองให้มีการขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเพื่อประโยชน์ต่อประชาชนเยาวชนที่เขาจะได้รับทราบข่าวสารเกี่ยวกับบุคคลประเภทสองผมเอกรินทร์ชัยกิจพัฒนากุลก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับการวิเคราะห์วิจารณ์และเป็นประโยชน์ต่อขบวนการปฏิรูปหรือเป็นประโยชน์ต่อขบวนการชาวโลกธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธนาคารเวิลด์แบงก์รัฐเวกัสหรืออเมริกาหรือประเทศจีนหรือประเทศเวียดนามหรือประเทศลาวหรือประเทศมาเลเซียหรือประเทศศิลปินหรือประเทศสิงคโปร์ผมเอกรินทร์ชัยกิจพัฒนากุลก็ขอขอบคุณชาวอินเดียขอขอบคุณชาวนักศึกษาทุกท่านที่เคารพรักเกี่ยวกับการปฏิรูปผมเอกรินทร์ชัยกิจพัฒนากุลก็ขอขอบคุณ บุคคลที่เป็นประเภทสองที่มีความยุติธรรมที่มีความ ที่มีความถูกต้องต่อการบริหารงบประมาณตามกฎกติกาผมเอกรินทร์ชัยกิจพัฒนากุลก็ขอขอบคุณบุคคลประเภทสองทุกท่านครับ